สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ สวัสดีครับ นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้มีใครถูกหวยไหมครับ นะครับ มีคน ถูกหวยกับหลวงพ่อไหมมีคนดวงเฮงไหมครับ ได้เป็นเศรษฐีไหม นะครับ วันนี้ก็ มาแจ้งข่าวนะครับ มาแจ้ง ข่าวสารเฉยๆนะครับ เพราะว่า ไม่ยังไม่มีวัตถุมงคลนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลที่ จะออกนะครับ ก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะนะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นาคราชราชานะครับ ที่แจ้งไปนะครับ ตอนนี้ก็ ยอดจองก็เต็มแล้วนะครับ นาคราชราชานะครับ วัตถุมงคลรอบนี้ค่อนข้างที่จะออกในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร นะครับ นี่นะครับ ถือว่าตัวนี้ออกปีนี้ออกมามีแค่ไม่ได้ออกเยอะนะครับ ออกมีแค่ มีแค่สี่เนื้อนะครับ มีแค่สี่เนื้อนะครับ มีเนื้อทองเหลือง นะครับ ใบพลูนะครับ แล้วก็มีเนื้อน้ำพีนะครับ ออกไม่ได้เยอะนะครับ มีเนื้อน้ำพีนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ ออกมาแค่นี้นะครับ มีเนื้อเงินนะครับ แล้วก็มีน้ำพีแล้วก็ใบพลูแล้วก็เนื้อปอก ก็คือทองเหลือง นะครับ ออกมาแค่นี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ยอดจองก็เต็มเปี่ยมนะครับ เต็มพิกัดนะครับสำหรับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ กับคนที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับ กับทุกๆท่านที่ร่วมบุญมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ทองผลนะครับ หรือว่าจะเป็นคุณเบียร์นะครับ คุณน้องเบียร์นะครับ ที่อยู่เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ คุณพี่ร่วมมิตรนะครับ แล้วก็คุณพี่สามารถนะครับ แล้วก็คุณพี่สุทินนะครับ แล้วก็อีก สองสาม ท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ บางทีผมก็จำชื่อรายไม่ได้นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับ ก็อ่าแล้วก็มีล่าสุดนะครับ คุณพี่อะไรนะที่โอนมานะครับ น้องเบียร์ก็บริจาคมานะครับ ร่วมมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ น้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็คก็ไปถึงวัดเรียบร้อยนะครับ ทีมงานก็ทั้งติดธงทั้งตัดหญ้านะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับ ติดธงตัดหญ้านะครับ ที่วัดนะครับ ก็ นี่นะครับ น้ำดื่มผมเอาไปแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งร้อยแพ็คนะครับ น้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็คนะครับ แพ็คละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะตามสมทบไปอีกนะครับ ก็จะมีสมทบไปอีกนะครับ ใน น่าจะอาทิตย์นี้แหละนะครับ มาอีกไม่กี่วันนะครับ จะมีวันงานก็จะมีเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็น น้ำสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวนะครับเครื่องดื่มสปอนเซอร์ เอ็ม ร้อย พวกนี้นะครับไว้ให้คนที่มาร่วมงานนะครับได้ดื่มกินกันนะครับวันนี้ก็ ที่วัดบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้ตอนไปจังหันเช้านะครับนี่นะครับไปจังหันเช้านะครับคนก็ไปจังหันกันเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับมาในครั้งนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนเนาะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ฝากมาอวยพรนะครับสำหรับวันนี้ว่าคนที่ร่วมบุญมานะครับก็ขอให้มีกินมีใช้ตลอดไปนะครับการให้ทานมาถือว่าไม่ธรรมดานะครับทำบุญทำทานมานะครับเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับผมก็สาธุจริงๆนะครับก็เวลาที่รับ ช่วยนะครับก็มีคนมาช่วยนะครับบริจาคให้หลวงพ่อนะครับบารมีท่านถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้ก็มี ลูกศิษย์ที่เดินทางมาจากมาเลเซีย นะครับเดินทางขับรถมาจากมาเลเซียนะครับเขาด้วยความศรัทธานะครับมากับแฟน นะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนี่นะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่มากับแฟนนะครับนี่นะครับเดินทางมาจากมาเลเซียนะครับอันนี้ทีมงานทานข้าวกันนี่นะครับเจ้าของรถคันนี้ นะครับปูตอนนะครับ นี่นะครับเชื่อไหมครับว่าพอกราบหลวงพ่อแล้วเลขออกเจ็ดเจ็ดเลย นะครับเลขทะเบียนรถเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับหลวงพ่อท่านก็ทักมานะครับโอ้ทะเบียนสวยนะนะครับก็เรียบร้อยเลยวันนี้นะครับเจ็ดเจ็ดเลยนะครับก็ได้กันไปคนละนิดคนละหน่อย นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับก็ถือว่าสาธุ กับคนที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับก็ทุกๆท่านนั่นแหละนะครับก็ช่วยเหลือกันมานะครับก็วัตถุมงคลนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะออกวันที่ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับน่าจะจัดส่งได้นะครับสำหรับคนที่จองมานะครับสำหรับคนที่จองมาวัตถุมงคลในรอบนี้นะครับที่เกี่ยวกับพญานาคนะครับสำหรับสายพญานาคสายอ่า สายมูนะครับที่อยากอ่าเขาเรียกอะไรล่ะที่เป็นเอาเป็นง่ายๆว่าสายมูนะครับเกี่ยวกับค้าขายนะครับนาคราชนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ปีนี้ก็ออกวัตถุมงคล ชิ้นที่สองนะครับกับ กับปีนี้นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวผมรีบจัดส่งให้นะครับจัดปลุกเสกเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีจำหน่าย นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าหนังนะครับจะมี นี่นะครับแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับด้านในนะครับจะมีมวลสารนี่ อันนี้คือมวลสารนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ไม่มีในระบบนะครับผมแจ้งก่อนว่าไม่มีในระบบนะครับไม่มีในระบบเลยนะครับแต่เป็นของวัดเรานี่แหละนะครับแต่ไม่มีในระบบเนาะแจ้งทุกท่านก่อนนะครับตัวนี้นะครับไม่มีในระบบนะครับแต่เป็นของวัดนะครับของวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับมวลสารรู้ไหมครับว่าที่เอามาแล้วไปทำอะไรนะครับคือเนี่ยนะครับ ยันเนี่ยจานจานไว้นะครับตั้งแต่เข้าพิธีก็เยอะมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเข้าพิธีก็เยอะมากนะครับก็ด้านใน นะครับอักขระก็จะแตกต่างกันไปผมให้ดูก่อน นะครับนี่นะครับเพิ่งได้มาหมาดๆนะครับ ดูนะครับ ว่าจะเก่าแค่ไหนนะครับดูเลยนะครับบางท่านก็ได้ไปแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเก่าแค่ไหนนะครับบางท่านก็ได้ไปแล้วนะครับแต่ นะครับรอบนี้ผมทำพิเศษให้ผมหน่อยนะครับนี่นะครับรอบนี้เป็นพิเศษนะครับกว่าผมจะไป ประล่อมได้นะครับก็ถือว่า หนักพอสมควรนะครับแต่ผมแจ้งก่อนนะ นะครับไม่มีในระบบนะครับไม่มีซื้อขายในระบบแน่นอน นะครับนี่นะครับ บอกไว้ก่อนว่าไม่มีซื้อขายในระบบนะครับ ขึ้นอยู่ที่เรานะครับ อันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่ง นะครับคนเอาไปใช้โอ้โหพี่ดนพี่ดนเอาไปใช้แรงมากนะครับแรงมากนะครับพี่ดนนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าเหมาะสำหรับคนโสดนะครับแม่เป๋อนะครับ ก็แจ้งไว้นะครับนี่นะครับอ่ะผมให้ดูก่อนนะครับวันนี้มีมาหนึ่งสองสามสี่นะครับ ห้าชุดชุดอันนี้เป็นอะไรนะครับ ผมให้ดูก่อนเนาะนะครับ อ่ะนะครับอันนี้น่าจะเป็นสอไฟนะครับสอไฟ เนาะนะครับนี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับที่เอามาทำอ่ะ นี่นะครับให้ไปทำเป็นตะกรุดอย่างนี้ พอไปทำเป็นตะกรุดแล้วไปใส่หลอดนะครับผมแนะนำว่าให้ไปใส่หลอดเอามวลสารใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เอาดินะครับใส่เข้าไปข้างในนะครับนี่นะครับใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ไปทำนะครับเป็นมวลสารอ่าไปทำโอ้ยไปทำนะครับเป็นตะกรุดเป็นหลอดก็ได้นะครับใส่หลอดก็ได้นะครับตัวนี้เอาไปใส่หลอดเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ นี่นะครับข้างใน นี่ นะครับ นี่นะครับเอาไปใส่หลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุนะครับหลวงพ่อท่านบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่า หนังสอเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องปลุกเสก นะครับท่านก็จะพูดประจำนะครับว่าหนังสอเนี่ยนะครับของเขาดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องปลุกเสก นะครับทีนี้นะครับเขาเด่นไปในทางที่อำนาจอยู่แล้วนะครับคำว่า เสือนะครับก็เด่นไปในทางอำนาจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอำนาจนะครับ สามารถ ชี้เป็นชี้ตายได้นะครับสำหรับหนังเสือนะครับผมแจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับก็สำหรับคนที่เล่นสายนี้ก็จะรู้ดีนะครับแค่เข้าป่านะครับแค่เรา มีหนังเสือเนี่ยติดเข้าไปในป่านะครับก็ สามารถแค่สัตว์ต่างๆได้กลิ่นสาบของเสือเนี่ยนะครับก็ถือว่าเกรงกลัวแล้วนะครับยิ่งเราเอามาทำเป็นวัตถุมงคล นะครับ ฉะนั้นในสายเหนียวสายอำนาจนะครับไม่ต้องห่วง นะครับถือว่าสุดยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับก็มาแจ้งให้รับทราบในเรื่องของข่าวสารประจำวัดเฉยๆนะครับวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่จะเดินทางมานะครับ อ่าสำรองที่พักให้ดีนะครับติดต่อโรงแรมนะครับในตัวเมืองก็ได้ในอำเภอบ้านฝางก็ได้นะครับให้หาโรงแรมให้ดีนะครับเพราะว่าคนเยอะนะครับคนมาค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้ก็ตามเช็คเมื่อเช้าก็โรงแรม สองสาม โรงแรมตอนนี้ก็ยอดจองเต็มเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับที่ตัวอำเภอบ้านฝางนะครับสำหรับใครที่จะพักในตัวเมืองก็ยังมีอีกเยอะนะครับฉะนั้นใครที่เดินทางมาก็ให้รีบเดินทางมาในวันที่ยี่สิบสองให้ถึงก่อนประมาณห้าโมงเย็นนะครับพิธีจะเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม นะครับห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มมาในงานนะครับจะสังเกตธงนะครับธงจะติดตั้งแต่อำเภอบ้านฝางนะครับทางเข้าวัดจะมีรูปหลวงพ่อนะครับก็จะมีธงนะครับวิ่งมาตามธงเลยจนมาถึงวัดจะเห็นแสงสีเสียงนะครับมีไฟมี ทีมกู้ภัยนะครับคอยโบกรถคอยจัดงานจัดจราจรให้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับวันงานนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้คนที่ถูกหวยวันนี้เฮงเฮงเฮงนะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกๆท่านขอให้รวยรวยรวยสวัสดีครับ